เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันแห่งความเงียบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตเงียบสงัด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตไร้เสียง แน่นอนฉันจะร่างเรื่องราวเป็นภาษาไทยตามที่คุณขอ โดยจัดให้มีบรรทัดเว้นระหว่างประโยคเหมาะสำหรับการเล่าเสียงและสร้างบรรยากาศชวนตึงเครียดอย่างชัดเจน วันแห่งความเงียบ เช้าวันนี้แตกต่างจากทุกวัน ฉันตื่นขึ้นมากลางห้องที่เงียบสงัด ไม่มีเสียงนาฬิกาปลุกไม่มีเสียงรถบนถนน แม้แต่เสียงลมก็เงียบสนิท ฉันก้าวลงจากเตียง พื้นไม้ใต้เท้าไม่มีเสียงดังสนั่นเหมือนปกติ หน้าต่างเปิดออก แต่โลกภายนอกยังคงเงียบสงัด นกไม่ร้องรถไม่เคลื่อน เสียงหัวใจฉันเองดังชัดเจนในความเงียบ ฉันออกจากบ้าน แต่ทุกย่างก้าวกลับรู้สึกเหมือนเดินอยู่ในฝัน ผู้คนบนถนนเหมือนเงา ไม่มีเสียงพูดไม่มีเสียงหัวเราะ แม้แต่ลมหายใจของพวกเขาก็เหมือนถูกกลืนไป ฉันพยายามเรียกใครสักคน แต่ปากของฉันเคลื่อนไหวโดยไร้เสียง หัวใจเริ่มเต้นแรง ความเงียบนี้ไม่ใช่ความสงบ มันหนักอึ้งและคุกคาม ฉันเดินผ่านร้านค้า ลูกค้าหยิบสินค้าแต่ไม่มีเสียงสับสนหรือกระทบ ทุกสิ่งดูเหมือนถูกแช่แข็ง ฉันพยายามฟังเสียงรอบตัว แต่มีเพียงเสียงใจของฉันเอง ความหวาดกลัวเริ่มเกาะกลุ่ม ฉันเห็นเด็กคนหนึ่งกำลังร้องไห้ แต่ฉันไม่ได้ยินเสียงใด น้ำตาของเขาตกลงพื้นโดยไร้เสียง อากาศหนาวเย็นแทรกเข้าไปในเสื้อผ้า แต่ไม่มีเสียงของลม ฉันพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ปากของฉันส่งเสียงไม่ได้ ความมืดของความเงียบคืบคลานเข้ามา ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนล่องลอยอยู่ในฝันร้าย ฉันเริ่มวิ่ง แต่ทุกย่างก้าวกลับไม่สามารถหลบหนีความเงียบ ฉันเห็นกระจกหน้าร้านสะท้อนภาพตัวเอง แต่ภาพนั้นขยับช้าราวกับถูกฉุดรั้ง ฉันยืนนิ่ง และทันใดนั้น ความรู้สึกบางอย่างเริ่มซึมเข้ามา เหมือนใครบางคนกำลังมองฉันจากความมืด ร่างเงาที่ฉันไม่รู้จักสะท้อนอยู่ในกระจก ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่ตัวฉัน แต่ยังคงเงียบสนิท ฉันพยายามก้าวถอยหลัง แต่ร่างเงานั้นก้าวตาม ฉันรู้สึกถึงความเย็นแผ่เข้ามาในร่างกาย ทุกประสาทสัมผัสของฉันเตรียมพร้อม โลกนี้เงียบแต่ความตื่นกลัวกลับดังสนั่นในใจ ฉันหันไป และเห็นร่างนั้นใกล้เข้ามา ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเรื่องไปจนถึงจุดช็อกสุดท้าย โดยยังคงรักษาบรรยากาศตึงเครียดและเน้นความรู้สึกของตัวละครให้เหมาะกับการเล่าเสียงต่อเนื่อง คุณอยากให้ฉันต่อส่วนช็อกสุดท้ายหรือหยุดตรงนี้ก่อน แน่นอนฉันจะต่อเรื่องราว วันแห่งความเงียบ จากจุดที่ค้างไว้ให้ยาวอย่างน้อยตัวอักษร โดยคงสไตล์เว้นบรรทัดสำหรับการเล่าเสียงและสร้างความตึงเครียดอย่างเต็มที่ ฉันก้าวถอยหลังช้าๆ ร่างเงานั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ทุกวินาที ความเย็นที่แผ่เข้ามาเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านเส้นเลือด ฉันรู้สึกถึงหัวใจตัวเองเต้นแรงจนเกือบหลุดออกจากกอก ร่างนั้นยืนนิ่ง เหมือนรอคอยสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ฉันเริ่มสังเกตรายละเอียด มันสูงกว่าคนปกติ ผิวพรรณหม่นคล้ำรอยย่นบนใบหน้าเหมือนถูกเวลาขีดเขียน ดวงตาไม่สะท้อนแสง เหมือนไม่มีชีวิตอยู่ภายใน แต่ฉันรู้ว่ามันมองฉันอยู่ ฉันพยายามหันไปทางอื่น แต่ทุกเส้นทางกลับเหมือนถูกปิดกั้น ถนนรอบตัวฉันว่างเปล่า ร้านค้าทั้งหมดปิดเงียบ และแสงอาทิตย์ที่ส่องลงมาดูจางและไม่อบอุ่น เหมือนโลกถูกย่อขนาดเหลือเพียงความเงียบและเงา ฉันพยายามเรียกชื่อใครสักคน แต่เสียงใดก็ไม่ออกจากปาก เหมือนคำพูดถูกกลืนหายไปทันที ฉันเริ่มวิ่ง แต่เท้าของฉันเหมือนจมอยู่บนพื้น ยิ่งวิ่งยิ่งรู้สึกเหมือนเวลาช้าลง ความร้อนจากหัวใจของฉันตัดกับความเย็นของอากาศรอบตัว ฉันหันกลับ ร่างเงานั้นยังคงตามมา แต่ไม่มีร่างกายปรากฏชัดเจน มันเหมือนกลืนรวมอยู่กับความมืดรอบตัว ฉันรู้สึกว่ามือของฉันเย็นเฉียบ เหงื่อเริ่มไหลแม้ว่าอากาศหนาวจัด ทุกความพยายามที่จะหายใจลึกกลับรู้สึกเหมือนสูดเข้าไปเป็นไฟ ฉันหยุดวิ่ง แต่ไม่สามารถละสายตาจากร่างนั้นได้ ฉันเดินถอยหลังช้าๆ เท้าสะดุดกับก้อนกรวดบนทางเท้า แต่ฉันไม่ได้ยินเสียงตกของมัน หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนทุกคนรอบตัวสามารถได้ยิน แต่รอบตัวยังคงเงียบสนิท ฉันพยายามสังเกตรายละเอียดอื่น แสงจากโคมไฟข้างทางกระจายเป็นเส้นบางๆ แต่ไม่มีเงาใดเคลื่อนไหวยกเว้นร่างนั้น มันเหมือนโลกนี้มีเพียงฉันแอลมัน ฉันสังเกตมือของร่างนั้น นิ้วยาวและบิดงออย่างผิดธรรมชาติ ผิวหนังซีดขาวเกือบโปร่งแสง ฉันรู้สึกว่ามือของมันยื่นออกมาหาฉัน แม้ว่าไม่ได้ยินเสียง แต่ฉันเหมือนรับรู้ถึงแรงดึงบางอย่าง ฉันถอยหลังจนหลังชนกำแพงอาคาร ไม่มีทางหนีอีกแล้ว ฉันหันหน้าหนี แต่ดวงตาของฉันจับร่างนั้นได้ทุกเวลา มันค่อยๆ ก้าวเข้ามา แต่เหมือนไม่ใช้เท้าเดิน ทุกก้าวไม่ส่งเสียง เหมือนลอยอยู่เหนือพื้น ฉันรู้สึกว่ามือของฉันเริ่มเย็นจนชา เหงื่อไหลทั่วร่าง ฉันพยายามหลับตา แต่ภาพของร่างนั้นยังอยู่ในความคิด ฉันพยายามนับ แต่ความเงียบกลับทำให้เวลาช้าลง เหมือนฉันติดอยู่ในโลกที่ไม่มีเสียงและไม่มีวันสิ้นสุด ร่างนั้นหยุดอยู่หน้าฉัน มันยืนนิ่ง ฉันรู้สึกถึงสายตาที่กดทับ สายตาที่เหมือนอ่านใจฉันทุกความคิด ฉันอยากหันไปแต่ร่างกายไม่ตอบสนอง เหมือนถูกตรึงอยู่กับพื้น ฉันรู้สึกถึงความเย็นแผ่เข้ามาทั่วร่าง เหมือนโลกทั้งใบกลายเป็นน้ำแข็ง และร่างนั้นค่อยๆยื่นมือเข้ามาใกล้หน้า ฉันเริ่มรู้สึกถึงลมหายใจของมัน แม้ว่าไม่มีเสียงใดออกมา มันเย็นเยียบและหนักหน่วงเหมือนลมหายใจแห่งความตาย ฉันพยายามถอยหลัง แต่หลังชนกำแพง และฉันเริ่มมองเห็นบางสิ่งในดวงตาของมัน ดวงตาที่ว่างเปล่าและลึกเกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจ เหมือนมีความทรงจำทั้งหมดของโลกอยู่ในนั้น ฉันเริ่มรู้สึกถึงความสับสนและความหวาดกลัว ความเงียบนี้ไม่ใช่แค่การไม่มีเสียง มันเหมือนกัดกินความเป็นตัวฉัน ฉันรู้สึกว่าความคิดและความทรงจำกำลังถูกดูดออกไป ฉันพยายามพูด แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ร่างนั้นยื่นมือมาสัมผัสฉัน ความเย็นแผ่เข้ามาอย่างรวดเร็ว ฉันรู้สึกว่าร่างกายเริ่มสูญเสียการควบคุม หัวใจเต้นแรงจนเกือบหยุด และความมืดรอบตัวเริ่มบดบังทุกอย่าง ฉันพยายามใช้สายตามองหาแสงใดๆ แต่โลกนี้ถูกปกคลุมด้วยความเงียบและเงา ฉันรู้สึกถึงความว่างเปล่าครอบงำ ร่างนั้นใกล้เข้ามา และฉันรู้ว่าหากมันสัมผัสฉัน ฉันจะไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิม ทุกความทรงจำเสียงความรู้สึก เหมือนจะถูกกลืนหายไปในความเงียบ ฉันพยายามต่อสู้ แต่ร่างกายไร้แรง ความหวาดกลัวครอบงำทุกประสาทสัมผัส ฉันมองไปที่มือของมัน นิ้วของมันเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ใบหน้าของฉัน ฉันพยายามหลบ แต่เหมือนตัวเองติดอยู่กับพื้น หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะระเบิด ความเย็นกระจายทั่วร่าง และในความมืดนั้น ฉันเริ่มเห็นภาพแอร์วบแรกของอดีต เสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้ เสียงที่ฉันคิดว่าหายไป แต่จริงๆ แล้วมันถูกเก็บไว้ในความเงียบ ร่างนั้นแตะหน้าฉันเบาๆ ฉันรู้สึกเหมือนจิตใจของตัวเองถูกดึงออกจากกลาง ทุกความคิด ความทรงจำ ทุกสิ่งที่ฉันเคยได้ยินและรู้สึก ถูกดูดเข้าไปในความมืด ฉันพยายามกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดออกมา โลกภายนอกยังคงเงียบสงัด ฉันเริ่มสูญเสียการรับรู้เวลา เหมือนติดอยู่ในวินาทีเดียวที่ยาวนานเป็นชั่วโมง ร่างนั้นค่อยๆลอยเข้าหาฉัน และในที่สุด ฉันรู้สึกว่าตัวเองถูกกลืนหายไป ความมืดและความเงียบคลุมรอบตัว ทุกสิ่งรอบตัวค่อยๆเลือนหาย ฉันไม่สามารถแยกตัวเองจากความเงียบได้ มันกลืนกินฉันและทุกอย่างรอบตัว และในความมืดนั้น ฉันเริ่มตระหนักว่า ความเงียบไม่ใช่แค่การไม่มีเสียง มันคือการครอบงำทุกความรู้สึกทุกความทรงจำทุกสิ่งที่ฉันเคยเป็น ฉันยังคงมีสติอยู่ แต่ความเป็นตัวฉันค่อยๆหายไป ทุกสิ่งในโลกกลายเป็นเงียบสงัด และฉันไม่แน่ใจว่าจะกลับมาได้หรือไม่ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถขยายต่อไปให้ยาวกว่านี้อีกตัวอักษร โดยเพิ่มฉากเหตุการณ์รอบตัวและความรู้สึกซับซ้อนของตัวละคร เพื่อสร้างเรื่องยาวเต็มสำหรับการเล่าเสียงแบบติดตามตลอดทั้งนาที คุณอยากให้ฉันทำขั้นนั้นต่อไหม ได้เลยฉันจะร่างตอนจบของเรื่อง วันแห่งความเงียบ ให้จบอย่างลงตัวแต่ยังคงความตึงเครียดและความสะเทือนใจ พร้อมสร้างความรู้สึกค้างคาในใจผู้ฟัง แต่ให้เรื่องจบอย่าง สมบูรณ์สำหรับการเล่าเสียง ฉันลืมตาขึ้นอีกครั้ง แต่โลกไม่เหมือนเดิม ความเงียบค่อยๆ ลดทอนความหนักหน่วงลง ร่างเงาที่เคยตามฉันเริ่มจางหายไป เหมือนหมอกที่ลอยละลายใต้แสงอาทิตย์ ฉันหันมองรอบตัว ถนนกลับมามีเสียงรถผ่าน นกเริ่มร้องบนต้นไม้ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้ฉันรู้สึกถึงชีวิต ฉันยังคงสั่นด้วยความหนาวและความหวาดกลัว แต่หัวใจเริ่มเต้นช้าลง ทุกอย่างกลับคืนสู่ความเป็นจริง ฉันมองมือของตัวเอง นิ้วเย็นชืดแต่ไม่เป็นอะไร ร่างกายของฉันรู้สึกหนักแน่นและมั่นคงขึ้น ฉันก้าวออกไปนอกบ้านอีกครั้ง ครั้งนี้ฉันได้ยินเสียงรอบตัวชัดเจน เสียงผู้คนพูดคุย เสียงรถแล่น เสียงนกร้อง ทุกเสียงเต็มไปด้วยชีวิต ฉันสูดลมหายใจลึก และรู้สึกถึงความอบอุ่นของโลกใบนี้ แม้ว่าประสบการณ์วันนี้จะทำให้ฉันหวาดกลัว แต่ฉันก็เรียนรู้สิ่งสำคัญ ว่าเสียงไม่ใช่เพียงการสื่อสาร แต่เป็นสัญญาณของความมีชีวิต ความเงียบวันนี้สอนให้ฉันเห็นคุณค่าของทุกสิ่งที่มักถูกมองข้าม ฉันยืนอยู่กลางถนน และรู้สึกถึงความสงบและความอ่อนโยนในโลกที่กลับมามีเสียง ฉันยิ้มออกมาอย่างเงียบ ไม้ยมกพร้อมกับความเข้าใจใหม่ โลกนี้มีทั้งความเงียบและเสียง และฉันพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไป ด้วยหัวใจที่ตื่นตัว ถ้าต้องการ ฉันสามารถร่างเวอร์ชั่นที่ปรับให้เหมาะกับการบรรยายเสียงจริง ๆ โดยเว้นจังหวะระหว่างบรรทัดสำหรับของเพื่อให้เหมาะกับวิดีโอความยาวนาที และเน้นความตึงเครียด ผ่อนคลายอย่างสมดุล คุณอยากให้ฉันทำเวอร์ชันนั้นไหม